อากาศสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับผม กราบสวัสดีไปยัง เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามช่องใบปอฟาร์ม ชาแนลนะครับเด้อ กับช่วงแลงๆของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้อง พาพี่น้องเลาะมาทาง บ้านท่าปะไทยครับ มาหาคอกเสี่ยเอครับผม มื้อนี้มาเมืองว่าเสี่ยเอสิมี ควายตัวงามๆราคาถูกๆมาแบ่งปันพี่ปันน้องจักตัวมื้อนี้ เอาบ่หลายใหญ่ห้างพี่น้อง มาพบกับน้องเอกันเลยครับผมสวัสดีครับน้องเอครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มีมาฝากพี่น้องจักตัวเนาะน้องเอมื้อนี้
มื้อนี้มีมาฝากพี่น้องสองตัวครับผม
สองตัวเนาะ
ครับผม
แม่งคักขนาดพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ของงามตัวนี้มันบ่
แม่นครับผม
เอา ขอรายละเอียดตัวแรกมันก็ได้เอ
ตัวแรกเป็นแม่ลูกครับผม
แม่แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูกลูกตัวผู้ครับผม
แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ
ซื้อสองได้สามครับผม
แม่ท้องบ่ครับนี่
แม่ท้องครับผม
โอ้แม่ก็ท้องเด้อพี่น้อง
ครับผม กับส่วนสูงร้อยสี่สิบสามครับผม
แม่สูงร้อยสี่สามเนาะ
แม่นครับแม่สูงร้อยสี่สามครับผม
ท้องได้จักเดือนตรงนี้
ท้องได้สามเดือนครับผม
ท้องได้สามเดือนแล้ว
ครับผม
โอ้คักขนาดพี่น้องเงาอาดลาด
ท้องครับ
เป็นลูกตัวตัวผู้บ่ครับ
แม่นครับลูกตัวผู้ครับผม
เอ้ลูกเป็น เดี๋ยวจะสิพาไปมึงดูหรอกเนาะเอา
ครับผม
เอามึงรายละเอียดแม่เป็นสะก้อนมานี่ เป็นแม่นี่เป็นแม่ท้องเนาะ
แม่นครับแม่ท้องครับผม
เออแม่ท้องท้องได้สามเดือนบ่เอ๋
แม่นครับสามเดือนครับผม
ท้องกับพ่อใดครับ
ท้องก็พอเจ้าท้องสุกครับผม
ท้องสุกเนาะ
แม่นครับผม
นี่ท้องกับพ่อท้องสุกเด้อพี่น้องเด้อมีหลอดมีใบเนาะเอ๋เนาะ
มีหลอดมีใบครบครับผม
มีหลอดมีใบครบ
ครับผม
สูงร้อยสี่สาม
สูงร้อยสี่สามครับผม
เป็นกล้วยที่ลำตัวเงาพี่น้องเงาดี
ครับผมนี่แหละครับสายอุทัยแท้ครับผม
สายอุทัยแท้เนาะ
แม่นครับผม
เออว่าสิถามอยู่ คือกล้วยทางทางภาคกลางเดี๋ยวว่าซั่น เออเป็นกล้วยสายอุทัยเด้อพี่น้องตัวนี้
แม่นครับผม
เอาพี่น้องเมือง
มึงกดนะครับ มึงเขาโหลดครับพี่น้อง
นี่บ่สายอุทัย
แม่นครับ
บ่ค่อยเห็นแน่นอนอันภาคอีสานมันเฮาเนาะ
บัวครับผม
เออโดนๆได้เห็นเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อกล้วยสายอุทัย
นี่ครับ หน้าตาก็ดีเขาเปิดกว้างครับผม
ตรงตรงจากอุทัยธานีเล่นบ่นี่
แม่นครับผม
โอ้ขนาดเด้อพี่น้องเด้อ
อัตลักษณ์ก็มีอยู่ครับผมตาแต้มแจ่มจ้ำอยู่ครับผม
เออหน้าตาดีเนาะเห็นเนาะ
ครับผมหน้าตาดี
หน้าตาดีวงเขาเปิดกว้างขนาดทางเขาดีพี่น้องกระบาลใหญ่กล้วยตัวนี้
ครับผม ครับผม
เออเมืองพุ่นน่ะเมืองเอิกบักพร้าวเพิ่น ป๊าด
แข้งขาเล็บดีครับคุณนะ เล็บอย่างมางามคักแท้
เอิกบักพร้าวใหญ่ๆ แข้งขาใหญ่ละเอียดเนาะ
ครับผม
กีบเล็บกีบเท้างามนะพี่น้องเด้อ
แม่นครับนี่แหละครับ
เออม้นหมิงคิงปานเหรียญบาทพี่น้องพุ่นน่ะ ถุงน่องขาว
นี่ครับ
กำไรเก้าหน้าหลังใส่ลูกเพิ่น
นี่นี่แหละครับลูกกับมาตา
โอ้เดี๋ยวลูกเพิ่นว่าครับนี่
ครับผมนี่แหละ
ไอ้ พี่น้อง เป็นลูกตัวผู้เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
แม่นครับผม
อนาคตพ่อพันธุ์เลย อนาคตพอพันธุ์ได้พี่น้องนี่
แมนครับผม
ลูกตัวใดตรงเย็นนี่
ลูกบักเงินดีครับผม
ลูกเจ้าเงินดีเนาะ
แมนครับผม
โอ้เป็นจังซี่บ่ลูกเจ้าเงินดีเอาพี่น้องเบิ่งกันนะ
แมนครับ
ป๊อด
คุณนะ
เอาพี่น้อง
ควายหน่อยอยู่เด้นี่ครับแต่ห่างตัวใหญ่
เป็นรวยรวยลูกเป็นยังน้อยอยู่เนาะ
ครับผม
โอ้มึงเลยพี่น้องเป็นควายที่หน้าตาดีนะมึงมึงขาเพิ่นมานี่
มึงขามึงหน้าตาดีเบิดครับผม
ป๊ อดพี่น้อง ขา
มึงหน้าตาครับผม
กระดูกกระเดี่ยวใหญ่ บึกๆเลยพี่น้องมึงรถเพิ่นน่ะ
นี่นะครับ
อนาคตพอพันธุ์ได้เด้อพี่น้องตัวนี้ เป็นในจักเดือนอะไรเนี่ย
ตัวนี้น่าจะได้ประมาณแปดเดือนกว่าครับผม
ลูกเพิ่นนี่ได้แปดเดือนเนาะ
ครับผมแปดเก้าเดือนนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับผม
แม่ท้องเราสามเดือนโอ้ซื้อสองเลยสามพี่น้อง เออเมืองไทย เพิ่นน่ะเมืองไทยลูกเพิ่น เอาอนาคตพอพันธุ์ได้พี่น้องตัวนี้ เอามาเมืองไทยแม่งแน่บัดนี้
นี่แหละครับผมเชียงเชียงนี่แหละครับผม
เอาเมืองพี่น้อง เปิดไว้ไรไปได้ตรงเย็นนี่
คู่นี้เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับผม
คู่นี้เนาะ
แมนครับผม
คู่นี้เจ็ดเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
แมนครับซื้อสอง
ซื้อสองได้สาม
ครับผม
ป้าถ่ายยังไงเลยพี่น้องเด้อ อ่า
สมัยก่อนเกษียณพุ่นล่ะครับคู่นี้
ถ่ายยังไงเป็นควายสายเออเราไทยเนาะ
แมนครับผม
เราไทยแท้เด้อพี่น้องตัวนี้
นี่แหละครับเอามึงมึงกว้างๆได้เอา
เอาเอามึง
พุ่นนะ อย่างใหญ่เลยครับพุ่นนะ
พี่น้อง บ่ค่อยได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อทางภาคอีสานบ้านเฮาควายเราไทยแท้น้องเอไปสอนมาได้ยังไงนี่
นี่นะครับ
ตรงตรงจากอุทัยธานีพี่น้อง เอาตัวนี้เป็นแม่ลูก ลูกตัวผู้พี่น้องลูกเพิ่นนี่อนาคตพอพันธุ์หมดละเป็นลูกเจ้าเงินดีเนาะเอ๋เนาะ
ครับผม แม่นครับผมครับ
เป็นลูกเจ้าเงินดีนะพี่น้องเด้อแล้วแม่เพิ่นนี่
มึงแม่กับ พุ่นนะครับเขาเปิดดีขนาดเลยครับพุ่นนะ
ท้องแล้ว เออ ท้องเจ้าเอียงก็
ท้องสุกครับเจ้าท้องสุกครับผม
เจ้าท้องสุก เออเจ้าทองสุกเด้อพี่น้องเด้อได้สามเดือน
ครับผม ครับผม
รับประกันท้อง
รับประกันท้องครับผม
รับประกันท้องรับประกันตำหนิพร้อม
ครับผมตรวจท้องเรียบร้อยครับผม
เอาพี่น้องเอา น้องเอเปิดไว้ในราคาเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะเอเนาะ
ครับผม
เอาเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สามนะพี่น้อง
นี่แหละครับผม นี่ครับมึงหน้าตาครับผม
คุณนะเป็นควายที่โค้งสร้างไงพี่น้อง อ๊าดขนาดพี่น้องเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อมาเด้อซื้อสองได้สามเด้อพี่น้องเด้อ เออเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทราคานี่ก็ต่อรองได้อยู่เนาะเนาะ
ได้ครับผม
เออต่อรองได้อีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อซื้อแล้วก็ส่งฮอดบ้านฮอดซองคือเก่า
แข้งขาดีหน้าตาดีครับวงเขาเปิดกว้างครับผม
บ่นะ ป๊า ดขนาดพี่น้องเอา
นี่ครับ
จบไปครับสำหรับคู่แรกครับ มาเมืองคู่ต่อไปครับพี่น้องครับ พี่น้องมาเมืองตัวต่อไปครับตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเป็นแม่ท้องครับผม
ครับ
แม่ท้องตัวนี้ท้องกับ เพชรลำโขงได้แปดเดือนครับผม
เป็นแม่ท้องเนาะ
ครับผมกับส่วนสูงร้อยสามสิบเก้าบวกลบครับผม
อ๋อพี่น้อง เป็นกล้วยอ่างดีเด้อตัวนี้เด้อ
นี่ครับ อ่างดีครับผม
เอออ่างดีอ่างไงเลยล่ะ
อ่างไงครับหน้าหนาครับผม
เอออ่างไง ท้องได้แปดเดือนแล้วตี
แม่นครับท้องได้แปดเดือนครับผม
มึงเอารถพี่น้อง อ่ากล้วยจังสีเด้อ ให้ลูกดีไปแต่ไหนเนาะเนาะ
แม่นครับผม
เออให้ลูกดีเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละครับอ่างๆหนาๆนี่แหละครับผม
พุ่นนะ พี่น้อง หน้าตาดีเด้อนี่เด้อ พุ่นนะ
นี่ครับ หน้าตา
ตาแต้มไงพี่น้องตาแต้มแต้มแต้มคออ่อง อ่า ลูกน้องขาวจีบเล็บจีบเท่างามเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับงามเบิดครับผม
อ่า จีบเล็บจีบเท่างามม้วนมองของปานเหรียญบาทพี่น้องพุ่นนะกำไรเก่าหน้าหลัง อัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนพี่น้อง เป็นกล้วยทางไหนเนาะนี่นี่
ตัวนี้เป็นสายทางเพชรอุดรครับผม
เพชรอุดรเนาะ
ครับผม
ทางนี้เป็นสายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อ เอาเมืองเอารถพุ่นน่ะอ่างบักไงพี่น้อง เปิดไปไล่ไปได้น้องเย็นนี่
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทครับผม
ห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะ
แม่นครับผม
สำหรับแม่ท้องสูงร้อยสามสิบเก้าพี่น้อง ท้องเพชรลำโขงได้แปดเดือน
ครับผม
ม่านไก่ออกแล้ว
ใกล้ออกแล้วครับผม
ซื้อไปนี่ตากินน้องอย่างเดียว
แม่นครับผม
เลี้ยงอีกว่า ประมาณจักเดือนสองเดือน
อีกประมาณสามเดือนครับผม
เออสองสามเดือนเนี่ยเนาะเออสองสามเดือนได้กินน้องเลยพี่น้องเด้อ
เพราะว่าควายมันท้องสิบเอ็ดเดือนครับผม
อืมมึงกันหนักขนาดขนาดพี่น้อง มึงถ้ามึงลำตัว ได้ลูกไหมเจ้าตัวเลยนี่
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับผม
กล้วยหกก็ได้ลูกเดียวเนาะ
แม่นครับผม
กล้วยหกก็ลูกเดียวได้พี่น้องเด้อป้าถ่ายไป เออถ่ายใหญ่ๆพี่น้องพุ่นน่ะ มันใหญ่คักแล้วพี่น้อง ใกล้ออกแล้วเบื้องหลังแผ่นหลังเพิ่นพุ่นน่ะ ป้า เอาพี่น้องเอาเป็นกล้วยเนื้อหนังเด้อตัวนี้เด้อ
นี่นะครับ
เนื้อหนังมาเต็ม อัตลักษณ์ชัดเจน โครงสร้างดีพี่น้อง เออหน้าตาเพิ่นก็ดีความพุ่นละ เอา เบิ่งพุ่นน่ะหน้าตาเพิ่นปั๊บมึงหน้าตาก็คักพี่น้องพุ่นน่ะ ป๊าดบ่พี่น้อง เลี้ยงกินหญ้านี่คืออีกคักนี่เนาะ
กินหญ้าดีครับผม
เบิ่งเอาเลยพี่น้องพุ่นน่ะเอิกบักเป้าเพิ่น โดยเฉพาะแข้งขาเพิ่นเด้อพี่น้อง แข้งขาดีแข้งขาใหญ่
ควายหนาควายเลิกควายเนี่ยหนังดีครับตัวนี้
อ่า เลิกดีอ้างดี
เดี๋ยว
กล้วยประเภทนี้นี่ทรงลูกดีนะเอ๋เนาะ
แม่นครับ
เออทรงลูกดีน้ำนุ่มเพิ่นดีคักขนาดเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วงแล้งๆก็สิแมงหลายจังหน่อยเพิ่นเลยบ่อยู่นิ่งๆครับผม
เออ ปกติก็คือเชื่องดีนะเอ๋เนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องแม่นี่เป็นแม่ท้องครับ อ่าท้องเพชรลำโขง ได้แปดเดือน
ครับผม
อ่าได้แปดเดือนมันท้องแก่แล้วพี่น้องสูงร้อยสามสิบเก้า อ่าน้องเอเปิดไว้ในราคาห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะเอเนาะ
แม่นครับผม
ห้าหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อท่านใดกำลังมองหาแม่ท้องตัวนี้บ่ต้องไปรุ่นบ่ต้องไปหยังยากพี่น้องเออไปเลี้ยงแค่อีกประมาณสองถึงสามเดือนได้กินน้องเลยพี่น้อง น้องเอรับประกันท้องรับประกันตำหนิมันบ่เอ
แม่นครับผมรับประกัน
รับประกันท้องรับประกันตำหนิควายทุกตัว ที่ผสมพอพันธุ์นี่มีใบรับประกันมาสู่ตัวเนาะเอเนาะ
ครับผม แม่นครับผม
เออถ้าตัวใดว่ารับประกันท้องคือมีใบรับประกันมาสู่ตัวเด้อพี่น้องเด้อซื้อแล้วน้องเอก็ส่งฮอดบ้านฮอดซองคือเก่า
แม่นครับผมฮอดบ้านคือเก่าครับผม
เออ เออในราคานี่ก็ลองโทรมาต่อรองกับน้องเอได้อยู่เออน้องเอก็บ่บักใดบักนั้นหรอกพี่น้องเออก็ต่อรองได้อยู่พร้อมส่งอีกต่างหากเอาน้องเอฝากเบอร์โทรไปให้พี่น้องเฮาได้ป่ะเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่งครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
สามเจ็ดสี่หนึ่งครับผม
สามเจ็ดสี่หนึ่งเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเด้อพี่น้องเด้อท่านใดอยากวิดีโอคอลเมืองตนตัวไม่ก็ทักแชททักไลน์น้องเอเข้ามา
ครับผม
หรือว่าท่านใดสะดวกที่จะมาเมืองตัวจริงที่นาคอกกลับมาเมืองได้ที่บ้านทับไทยตำบลเกิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้มีมาฝากมีแต่ตัวงามๆพี่น้องสองตัวเอ่อราคาก็ย่อมเยาคือเก่าอ่าท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามาครับผมเอามื้อนี้ก็บ่มีอย่างไรครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับสวัสดีครับ